สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่อ้อยจะมาสรุปเรตติ้งสุดปังประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาของวันที่ 4-10 กรกฎาคมให้ฟังกันนะคะ ว่าละครเรื่องไหนปังสุดในสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับช่อง 3 ช่อง 7 และก็ช่องวัน 31 เดี๋ยวเรามารับชมกันค่ะ สำหรับละครหลังข่าวค่ะที่ออกอากาศวันจันทร์อังคารค่ะ ช่อง 7 นะคะก็เป็นละครรีรันเรื่องมหาหินค่ะ ออกอากาศเป็นตอนที่ 6 และ 7 นะคะ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาได้เรตติ้ง 3.8 แล้วก็ 4.2 ค่ะ ทางด้านช่อง 3 นะคะ ก็เป็นละครชุดมาเรื่องพิศวาสคาดเกมค่ะ โดยเปิดตัว 2 ตอนแรกนะคะ ได้เรตติ้ง 2.5 แล้วก็ 2.6 ค่ะ ในขณะที่ทางช่องวัน 31 ก็คือละครเรื่องรักสุดท้ายยัยจอมเหวี่ยงนะคะ เรตติ้งตอนที่ 6 และ 7 ได้ 1.3 แล้วก็ 1.6 ค่ะ ในส่วนละครที่ออกอากาศวันพุธพฤหัสค่ะ ช่อง 7 นะคะ ก็เป็นละครเรื่องหมอลำซัมเมอร์ค่ะ ออกอากาศเป็นตอนที่ 6 และ 7 นะคะ ได้เรตติ้งขยับขึ้นมาอยู่ที่ 4.1 แล้วก็ 4.0 ค่ะสำหรับช่อง 3 เป็นละครเรื่องบุพเพร้อยร้ายสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ก็ออกอากาศมาถึงตอนที่ 12 และ 13 ได้เรตติ้ง 1.7 และก็ 1.8 ค่ะ และในส่วนละครเรื่องบุพเพร้อยร้ายก็เหลืออีกเพียงแค่ 2 ตอนก็จะจบในคืนวันพฤหัสนี้แล้วนะคะ ส่วนเรื่องที่จะมาออกอากาศต่อก็เป็นละครชุดมาเรื่องคือเธอค่ะ โดยจะเริ่มออกอากาศตอนแรกคืนวันพุธที่ 20 กรกฎาคมนี้ แฟนละครช่อง 3 ก็รอติดตามชมกันต่อไปได้ค่ะ และในขณะที่ทางช่องวัน 31 ก็เป็นละครชุดมาเรื่องฟ้าเพียงดินค่ะ โดยเรตติ้ง 2 ตอนแรกเนี่ยเปิดตัวมาดีทีเดียวเลยค่ะ อยู่ที่ 2.3 และก็ 2.6 ค่ะ เรามาชมละครที่ออกอากาศวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์กันบ้างค่ะ สำหรับช่อง 7 ค่ะ เป็นละครเรื่องสายเลือดสองหัวใจค่ะ ออกอากาศมาถึงตอนที่ 5 6 และ 7 ได้เรตติ้ง 3.2 3.6 และก็ 3.4 ค่ะ ส่วนทางช่อง 3 นะคะ เป็นละครเรื่องคู่เวรค่ะ ออกอากาศเป็นตอนที่ 14 15 และ 16 นะคะ ซึ่งเป็น 3 ตอนสุดท้ายด้วยค่ะ โดยตอนที่ 14 เนี่ยได้ 2.9 และตอนก่อนจบนะคะ เรตติ้งขยับขึ้นมาอยู่ที่ 3.1 ส่วนตอนจบค่ะ ปิดฉากไปด้วยเรตติ้ง 3.7 ค่ะ และสำหรับละครเรื่องที่จะมาออกอากาศต่อ ก็เป็นละครรีรันเรื่องปฏิวรดาค่ะ โดยจะเริ่มตอนแรกคืนวันศุกร์ที่ 15 กรกฎาคมนี้ แฟนละครช่อง 3 ก็รอติดตามชมกันได้นะคะ เรามาเทียบละครเย็นก่อนข่าวกันบ้างค่ะ ช่อง 7 นะคะ ก็เป็นละครเรื่องคุ้งเสน่หาค่ะ ออกอากาศเป็นตอนที่ 25-28 นะคะ ได้เรตติ้งสูงสุดที่ 4.5 ในตอนที่ 27 เมื่อวันพุธที่ผ่านมาค่ะ และในส่วนละครเรื่องคุ้งเสน่หานะคะ ก็จะถึงตอนจบในวันพรุ่งนี้แล้วนะคะ ส่วนเรื่องที่จะมาออกอากาศต่อก็คือละครเรื่องหงส์ฟ้าค่ะ ซึ่งจะออกอากาศตอนแรกเย็นวันพุธที่ 13 กรกฎาคมนี้ แฟนละครช่อง 7 ก็อย่าพลาดติดตามชมกันได้ค่ะ ส่วนทางช่อง 3 ค่ะ เป็นละครเรื่องอ้อมฟ้าโอบดินค่ะ ออกอากาศมาถึงตอนที่ 28 และ 29 นะคะ หรือเป็น 2 ตอนสุดท้าย ได้เรตติ้งตอนก่อนจบที่ 3.1 และปิดตอนจบไปที่ 3.5 ค่ะ และก็ตามด้วยละคร rerun เรื่องบัลลังก์ดอกไม้ค่ะ โดยเรื่องบัลลังก์ดอกไม้เนี่ยจะออกอากาศเป็น 2 ช่วงนะคะ คือช่วง 6 โมงเย็นถึง 1 ทุ่ม และ 1 ทุ่มถึง 2 ทุ่มค่ะ ดังนั้นแม่อ้อยจะขอพูดถึงเรตติ้งช่วงเวลา 1 ทุ่มนะคะ เพื่อที่จะเปรียบเทียบเรตติ้งในเวลาเดียวกันค่ะ สำหรับละครเรื่องบัลลังก์ดอกไม้ค่ะ ออกอากาศมา 3 ตอนแรกค่ะ ได้เรตติ้ง 2.3 2.4 และก็ 2.1 ค่ะ และในส่วนละครช่องวัน 31 นะคะ ก็เป็นละครเรื่องบอดี้การ์ดหมอลำค่ะ ออกอากาศเป็นตอนที่ 3 ถึง 7 ค่ะ ได้เรตติ้ง 4.3 ในตอนที่ 5 และ 6 เมื่อวันพุธพฤหัสที่ผ่านมาค่ะ เรามาสรุปเรตติ้งประจำสัปดาห์ละครเรื่องไหนปังสุดค่ะสำหรับละครหลังข่าวประจำที่ 4 ถึง 10 กรกฎาคมค่ะ อันดับที่ 3 ค่ะ เข้ามาใหม่และมาอยู่อันดับที่ 3 ในสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แรกค่ะ นั่นก็คือละครเรื่องคู่เวรค่ะ ออกอากาศทางช่อง 3 นะคะ ได้เรตติ้ง 3.7 ในตอนที่ 16 หรือตอนจบนั่นเองค่ะ อันดับที่ 2 ค่ะ ขึ้นจาก 3 เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเข้าสู่อันดับที่ 2 ในสัปดาห์นี้ นั่นก็คือละครเรื่องหมอลำซัมเมอร์ค่ะ ออกอากาศทางช่อง 7 นะคะ ได้เรตติ้ง 4.1 ในตอนที่ 6 ค่ะ และอันดับที่ 1 ค่ะ ก็เป็นละคร rerun ค่ะ เรื่องมหาหิน ออกอากาศทางช่อง 7 นะคะ ได้เรตติ้ง 4.2 ในตอนที่ 7 ค่ะ เรามาจัดอันดับละครเย็นก่อนข่าวกันบ้างค่ะ อันดับที่ 3 ค่ะ เข้ามาในอันดับที่ 3 อีกครั้งหลังจากที่หลุดไปนะคะ นั่นก็คือละครเรื่องอ้อมฟ้าโอบดินค่ะ ออกอากาศทางช่อง 3 นะคะ ได้เรตติ้ง 3.5 ในตอนที่ 29 หรือตอนจบนั่นเองค่ะ อันดับที่ 2 ค่ะ ขึ้นจาก 3 เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเข้าสู่อันดับที่ 2 ในสัปดาห์นี้นั่นก็คือละครเรื่องบอดี้การ์ดหมอลำค่ะ ออกอากาศทางช่องวัน 31 นะคะ ได้เรตติ้ง 4.3 ในตอนที่ 5 และก็ 6 ค่ะ และอันดับที่ 1 ค่ะ ขึ้นจาก 2 เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเข้าสู่อันดับที่ 1 ในสัปดาห์นี้นั่นก็คือละครเรื่องคุ้งเสน่หาค่ะ ออกอากาศทางช่อง 7 นะคะ ได้เรตติ้ง 4.5 ในตอนที่ 27 ค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นเรตติ้งสุดปังประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ไม่ทราบว่าตรงใจคุณผู้ชมบ้างไหมคะ ชอบเรื่องไหนมีความสุขกับการชมเรื่องอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะคะ ชมแล้วไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดในการชมคลิปแรกก่อนใครค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ